สวัสดีครับ วันนี้ได้เวลามารีวิว insole รองเท้ากันบ้างนะครับ นี่คือ Comfosole Comfosole คืออะไร Comfosole คือ insole ที่ใส่ในรองเท้านะครับ เปลี่ยนเข้าไป แค่เปลี่ยนชีวิตก็เปลี่ยนนะโอ้โหแบบเฮ้ย อย่างที่โพสต์ไปเลยนะฮะทุกคนที่เคยได้ลองก็พูดตรงกันว่าเออมันเปลี่ยนจริงๆ หลังจากป้ายยารองเท้ามาเยอะแล้วเนี่ย วันนี้ขอป้ายยา insole บ้าง เราอาจจะไม่มีเงินซื้อรองเท้าใหม่เนาะแต่เรามีเงินซื้อ insole ใหม่ มันคือการ up level ให้กับรองเท้าเรา มันใส่แล้วมันแตกต่าง อย่างที่ผมโพสต์ไปอ่ะ ผมโพสต์ตัวนี้ไป Hoka ทุกคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างดิบค่อนข้าง firm นะ แล้วก็โพสต์ไปก็มีคนตอบมาในเมนต์ว่าไปลองตามซื้อแบบตามที่พี่หนุ่มป้ายยา ปรากฏว่าใช่จริงด้วยพี่แบบโหคอมเมนต์มาบอกใช่จริงๆ สีม่วงเนี่ยมันไว้สำหรับใส่เดิน เดินทั้งวันอย่างเงี้ย ส่วนตัวสีเขียวสำหรับเอาไปใส่วิ่ง มันสามารถใช้กับรองเท้าทุกประเภท รองเท้าสตั๊ดฟุตบอล แบดมินตัน บาสเกตบอลนู่นนี่ แต่ของเราเป็นสายวิ่งเนาะ เราก็จะพูดเฉพาะวิ่งเนาะ ผมไปลองใช้นะสักพักหนึ่งละ ใช้สีเขียวเป็นหลัก ผมลองเปลี่ยนกับคู่นี้ฮะ นี่คือ Carbon X อย่างที่คนรู้ เปลี่ยน insole ออก เอาออกนะทุกคน Comfosole ใส่เข้าไปฮะ มันใส่พอดีเลยครับ สมมุติเราใส่ไซส์เก้าใช่ไหม เราก็ซื้อตัวนี้ เก้า เก้า ยู เอส แล้วก็จับใส่เข้าไป ถอดแผ่นข้างในออกก่อนนะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะ ส่วนใหญ่แล้วมันจะพอดีเป๊ะ นี่ใส่เข้าไป ทุกชีวิตรองเท้านี้ให้มีความนุ่มเด้งนะ ถามว่านุ่มเด้งเนี่ย นุ่มเด้งแบบอุปทานเองไหม ไม่ใช่ นุ่มเด้งจริง เพราะว่าลองทดสอบเอาลูกกอล์ฟนะ drop test นะ เทียบกับ insole ธรรมดา ความเด้งของลูกกอล์ฟที่มันเด้งขึ้นมา ปรากฏว่าไอ้แผ่นเนี้ยด้วยวัสดุมันทำให้มันมีแรงเด้งสะท้อน energy return คืน แม้เป็นเรื่องเล็กๆ เรื่องแผ่นเล็กๆ แค่นี้ แต่มันทำให้ feeling การวิ่งเปลี่ยนจริงๆ ทุกคน ผมใส่ตัวนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง ผมรู้สึกว่าคือผมชอบ Carbon X มากนะ ชอบมากโดยเฉพาะรุ่นหนึ่งเนี่ย แล้วก็ไม่ยอมทิ้งไม่ยอมอะไรสักที แล้วผมได้ตัวนี้มา ผมก็เลยคิดว่าเออ กูจะลองใส่ดู ปรากฏว่าลองแล้ววิ่งแบบโอ้โหมีความสุขมาก มันนุ่มนวลขึ้นแล้วมันก็ไม่ยุบยวบนะ สิ่งที่แผ่นนี้ให้เราได้นะ มันให้มาสองอย่างหนึ่งก็คือเพิ่มความสบาย สอง คือ performance รีวิวการใช้งานนะ ไปใช้งานแล้วหลังวิ่งแล้วรู้สึกยังไงกับแผ่นนี้บ้าง ผมใช้สีเขียวเป็นหลักนะ เดี๋ยวเราจะพูดสีม่วงเอ่อตอนท้ายนะ สีเขียวเนี่ยแน่นอนหนึ่งคือมีแรงสะท้อนกลับอย่างที่ drop test ให้ดู วิ่งไปเนี่ยมันไม่ยวบเนาะมันไม่ยวบ มันมีแรงสะท้อนกลับแน่ๆ ใส่สองข้างเนี่ยผมใส่แผ่นเดิมข้างหนึ่งแล้วก็ใส่ Comfosole ข้างหนึ่งวิ่งแล้วเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ารองเท้าสองข้างให้ feeling แตกต่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ โดยเฉพาะรองเท้าที่มันแข็งนะ รองเท้าที่มันนุ่มอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่รู้สึกชัดขนาดนั้น แต่รองเท้าที่แข็งอย่างเช่นตัวนี้ หรือพวกนี้มันจะเปลี่ยนไปเลยฮะเด้งขึ้นอย่างที่รู้สึกได้นะ ไม่ใช่อุปทาน นั่นคือเรื่องแรกก็คือการมีแรงสะท้อนกลับมี energy return เรื่องที่สองก็คือความนุ่มฮะ ผมรู้สึกว่ารองเท้ามันนุ่มขึ้นสบายขึ้นเนาะนุ่มแบบไหนก็คือกดแล้วเนี่ยให้ feeling สัมผัสของความนุ่มฝ่าเท้าทั้งหมดด้วยดีไซน์ของเขานะฮะดีไซน์ของเขาเขาจะมีส่วนของโครงสร้างรองเท้าเนี่ยตามโครงสร้างเท้าคนเลย คือมีรับอากรับอุ้งนะตรงปลายเท้าเป็นยังไง ตรงกลางรับอุ้งเท้า รับส่วนโค้งนะฮะแล้วก็มีความหนาในระดับหนึ่งที่มีความนุ่มสบาย แต่มันเบาแล้วที่สำคัญคือไม่ยวบ วัสดุมันเป็นโพลิเมอร์ผสมพิเศษเนาะคุณภาพมันดีกว่า อี วี เอ ทั่วไปที่ใช้ทำกันอย่างเงี้ยนะฮะไอตัวนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยมีความเด้งเนาะ ส่วนตัวนี้มันมีความนุ่มและมีความเด้ง ผิวสัมผัสเนี่ยเขาจะเป็นบุด้วยผ้าก็จะให้ feeling สัมผัสนุ่มเท้านะครับ นั่นคือเรื่องที่หนึ่งเนาะเรื่องแรงสะท้อนมันมี energy return สะท้อนกลับ เรื่องที่สองคือความนุ่มสบายกดแล้วรับกับอุ้งเท้า รับกับฝ่าเท้า feel underfoot เนี่ยความนุ่มชัดรู้สึกได้นะมีความหนานุ่มชัด แต่ที่สำคัญคือข้อที่สามก็คือมันไม่ได้เพิ่มน้ำหนัก เคยใช้แผ่น insole ที่มันเป็นเป็นนุ่มๆหนาๆมีวัสดุรองส่วนนั้นส่วนนี้ผมรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้วมันก็มันทำให้รองเท้าหนักขึ้น แต่ปรากฏว่าอีแผ่นเนี้ยมันไม่หนักนะมันเบามันเบาเท่ากันนุ่มเบาเด้งนะครับนี่คือคุณสมบัติของมัน โดยที่แบบว่าใส่สองข้างแล้วรู้สึกเปรียบเทียบได้เลยนะว่าเออมันต่างจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ก็มีคนถามว่าอ้าวแล้วทำไมรองเท้าที่เขาทำมาอยู่แล้วเนี่ยเออแล้วทำไมเขาไม่ทำแผ่น insole แบบนี้มาเลยอ่ะผมก็มานั่งคิดนะมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะเขาให้ความสำคัญกับ midsole แล้วก็แผ่นตัวเนี้ยมันก็ประมาณนึงแหละแต่มันเหมือนกับว่าเราเติมตัวเนี้ยมันเป็นตัว up level ของเราอะแต่งเครื่องอะเหมือนรถมอไซค์รถยนต์หรือเติม up level เข้าไปเติมเกมอ่ะเออเหมือนเติมเกมอ่ะเหมือนเติมอาวุธอ่ะเข้าไปเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยถ้าบวกราคาเข้าไปมันก็จะทำให้รองเท้ามันราคามันสูงขึ้นเนาะทีนี้ถ้าเราคิดว่าเรามีงบเนาะไอ้นี่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดร้อยอ่ะผมว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตรองเท้าที่เราเคยใส่แล้วมันไม่ใช่อ่ะมันเปลี่ยนมันชุบชีวิตมันจะทำให้รองเท้าที่เรารู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วคู่นี้มันดีอยู่แล้วอันนี้ผมก็ลองใส่นะแล้วผมก็รู้สึกว่าเออกูไปวิ่งมาราธอนกูจะใส่แผ่นเนี้ยเออกูจะใส่แผ่นนี้ เพราะมันช่วยเวลามันอาจจะเท่าเดิมก็ได้แต่มันทำให้ความสบายระหว่างวิ่งมันต่างกันเยอะผมใส่ลองใส่ test ดูแล้วว่าผมก็ได้คำตอบเลยว่าเออกูใส่กูซื้อนะเพราะฉะนั้นนี่คือ ประสบการณ์ที่ไปใช้ Comfosole นะฮะไปใช้มาสักพักหนึ่งนะแล้วก็ใส่วิ่งได้ไปลอง test ใส่คู่ผมยกตัวอย่างอย่างคู่นี้นะครับมันทำให้นุ่มวิ่งได้ไม่สะท้านสบายขึ้นนะฮะอย่างเห็นได้ชัดนะแล้วอย่างคู่นี้เพิ่งได้มาใหม่นะฮะผมก็ชอบเนาะแต่แน่นอนว่า midsole มันบางมันบางกว่าตัว Adizero Pro สาม เนาะผมก็มีไอเดียว่าเฮ้ยหรือผมจะเอาตัวนี้ไปวิ่งมาราธอนหรือวิ่ง half อะไรสักที่หนึ่งอะแล้วก็ใส่ insole ตัวนี้เพื่อให้มันสบายขึ้นแล้วผมไปลอง test มาแล้วครับผมรู้สึกว่ามันสบายจริงๆนะผมลองใส่แล้วเปรียบเทียบสองข้างเออถ้ามีแล้วกูต้องใช้ ก็คือหาทางช่วยให้มันรองเท้ามันมัน perfect อ่ะมัน perfect สำหรับเราที่สุดอ่ะเหมือน custom รองเท้าอ่ะทีนี้ก็มีหลายคนถามว่าเฮ้ยมันแปะกาวใช่ไหมพี่มันแปะกาวแล้วมันจะถอดได้เหรอผมถอดครับ <laughs> เนี่ยถอดเราไม่ต้องกลัวว่าแผ่นมันจะเลื่อนหรืออะไรมันอาจจะถอดยากนิดนึงนะ Adizero Pro สอง ผมเคยถอดถอดแผ่น insole แล้วก็ใส่แผ่น insole ที่หมอสั่งตัดแล้วไปวิ่งเขาใหญ่ หกสิบเค อ่านี่ถอดแผ่นได้นะถอดแผ่นได้ใครจะถอดแผ่นนะแล้วก็ใส่ไปปุ๊บมันจะพอดีเลยมันจะพอดีแล้วมันทำให้มันมีความนุ่มทาคุมิเซนสิบเนี่ยกลายเป็นนุ่มขึ้นกว่าเดิมนิดนึงเนี่ยต้องบอกว่านิดนึงนะอูมามิเติมหวานอีกนิดนึงหวานมากกว่านี้ก็ไม่ได้นะนุ่มมากกว่านี้ก็ไม่ได้แต่เติมหวานอีกนิดนึงมันทำให้ความกลมกล่อมมันลงตัวพอดี นี่คือสีเขียวนะฮะส่วนสีม่วงนะฮะสีม่วงแผ่นนี้นะครับเราเอาไว้สำหรับใส่เดินผมใช้กับคู่นี้ผมไปลองมาแล้วคู่นี้เจอเก้นคอปใส่บ่อย <laughs> ผมก็เลยชอบมากผมชอบ feel ของคู่นี้มากผมชอบเทคโนโลยีแต่ว่ามันเอาไปใส่วิ่งไม่ได้หรอกคิดว่าหลายคนก็คงรู้สึกตรงกันว่ามันหนาและมันหนักนะฮะและมันแข็งนะแต่พอใส่คู่นี้ไปมันทำให้รองเท้าคู่นี้กลายเป็นรองเท้าที่นุ่มนวลขึ้น soft ขึ้นอย่างรู้สึกได้เลยนะฮะผมใส่สีม่วงลงไปนะแผ่นเอาแผ่น insole เดิมออกก่อนนะแล้วก็ใส่สีม่วงลงไปมันจะพอดีเลยครับแล้วใส่เดินสบายมันทำให้รองเท้าคู่นี้สบายเลยนะแล้วก็สีม่วงแนะนำว่าสำหรับใส่เดินนะไม่แนะนำว่าให้เอาไปวิ่งเพราะว่าผมว่ามันยวบไปมันมันไม่ค่อย responsive เท่าตัวสีเขียวเนี่ยผมก็จะเอาไปไหนต่อไหนเดินทำงานทั้งวันเงี้ยผมว่าตัวเนี้ยลงตัวนะฮะ จริงๆแล้วเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยมันมีผลหมดเลยฮะแม้กระทั่งโฟมที่มันนุ่มมากๆแต่รองเท้าบางคู่ที่ทำเอาโซมมาหนาๆแข็งๆมันกลับทำให้รองเท้าคู่นั้นจากนุ่มกลายเป็น firm เหมือนกัน insole ถ้า insole ที่ดีเหมือนเติมเข้าไปอัปเกรดให้รองเท้าเราเข้าไปมันก็จะทำให้รองเท้าเรากลมกล่อมขึ้นแล้วก็วิ่งสนุกมากขึ้นนะฮะเห็นว่ามี โมเดล Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับโมเดล Subscribe นะครับใน สิบสอง เดือนสามารถรับแผ่น Comfosole สอง คู่ในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท เท่านั้นเองจากราคาปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สิ่งที่พิเศษก็คือเราสามารถเปลี่ยนคู่ได้ฟรีนะครับภายในเวลา สิบสอง เดือน ใครสนใจนะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ทู เอ เอ็ม plus นะครับกดสมัครสมาชิกแชทพิมพ์เลข แปด แจ้งสมัคร Subscription เพื่อเลือกรุ่นเลือกไซส์ สอง คู่นะครับแล้วก็ชำระ Subscription หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท ในระยะเวลา สิบสอง เดือนนับตั้งแต่วัน Subscription นะครับสามารถขอแลกคู่ใหม่ได้นะครับในกรณีที่คู่เก่าที่เราใช้ไปมันเสื่อมหรือมันพังนะฮะซึ่งอันนี้ดีมากๆนะครับลองไปติดตามรายละเอียดในในเพจหรือใน ช่องทางการจำหน่ายของเขาดูนะฮะตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะมีความรู้สึกเปลี่ยนขนาดนี้แล้วมันทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแม้กระทั่งอย่าง upper อย่างเงี้ยก็มีผลกับรองเท้าแล้วเนาะ midsole แน่นอนเป็นห้องเครื่องผมไม่เคยคิดถึง insole เลยจนกระทั่งแบบว่าเออได้มาลองแล้วก็รู้สึกว่าเออเฮ้ย insole เปลี่ยน insole ชีวิตเปลี่ยนจริงๆเราก็รู้สึกวิ่งสนุกแล้วก็จะเอาไปใช้กับหลายๆคู่ได้เลยเราก็ถอดแล้วก็เปลี่ยนก็ใช้ก็ได้หลายคู่ที่เราอยากจะไปวิ่งแล้วเหมือน up level อัปเกรดให้รองเท้าเรารองเท้าที่เราเคยชอบรองเท้าที่เรายังชอบอยู่วิ่งสนุกมากกว่าเดิมนี่คือป้ายยาแผ่น insole ที่คิดว่าน่าทุกคนน่าจะซื้อได้ซื้อแบบว่าสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามันก็ไม่แพงเนาะแล้วมันทำให้เราเหมือนมีรองเท้าใหม่อ่ะเออเรามีรองเท้าใหม่ด้วยแผ่น insole นะ สีม่วงไว้สำหรับเดินเนาะสีเขียวไว้สำหรับวิ่งนะฮะใครใช้แล้วเป็นไงช่วยคอมเมนต์มาหน่อยถ้าแบบว่าใส่แล้วไม่รู้สึกเปลี่ยนนะก็พิมพ์มาได้นะว่าเฮ้ยไม่เห็นจะเปลี่ยนเลยหรือใครใส่แล้วรู้สึก feel เปลี่ยนนะผมว่าลองลองคอมเมนต์มาดูแต่ผมจะบอกว่าอย่างนี้นะรองเท้าที่มันนุ่มมากๆอยู่แล้วอ่ะผมว่าไม่ค่อยรู้สึกมากแต่รองเท้าที่แข็งหรือนุ่ม firm อย่างเงี้ยผมว่ารู้สึกเลยคู่นี้รู้สึกครับเปลี่ยนแล้วใส่แล้วผมก็จะเปลี่ยนคู่นี้รู้สึกครับคู่นี้ยิ่งรู้สึกรู้สึกเลยนะจริงๆอยากได้คู่นี้ไปวิ่งมาราธอนนะกำลังคิดอยู่แล้วก็ใช้แผ่นเนี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตเนาะหรือจะยังไงก็ตามแต่ที่แน่ๆไอ้คู่เนี้ยที่มันดีอยู่แล้วเนี่ยพอมาจับคู่กันเนี้ยโอ้โห โคตรโดนอ่ะ นี่คือทั้งหมดนะฮะที่จะมาป้ายยาวันนี้สีม่วงเดินสีเขียววิ่งขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Runner's Journey สวัสดีครับ